มา มาลูกพี่มา โอ้ เอาคันท่อดังๆ ลั่นๆ มาลงก่อนหมู่เลยติ มา คันนี้ท่อลั่นเลยพี่น้องเด้อ ลั่นหูดับเลยล่ะ โอ้ สองสามคันเนี่ยลั่นไปทั้งสามคันเลย มีทีมงานลูกหนึ่ง ทีมงานผู้บ่าวลูกหนึ่ง ก็ติดตามชมกันพี่น้อง สวัสดี สวัสดีแล้วก็ทักทายพี่น้องชาวยูทูบคือเก่าหั่นละ ยังว่าไปใส่ ยังจอบอยู่กับคุณปู่คือเก่า คือว่าตักถ่าเขาแล้วลูกพี่ ใครบ่บอกก็บ่ตักมาเจ้านี่ โอ้ ขอฮ้อนแบบลืมเสื้อแขนยาวพี่น้องเลย เดี๋ยวต้องกลับไปเอาเสื้อแขนยาวแล้วไม่ไหวแบบนี้นะ เอาล่ะ ก็ใส่บ่หลายพี่น้อง ใส่สี่ตัก สี่ตัก หาสี่ตัก ทำสี่ตัก เพราะมันติดปุงกี้ เออ เอาแดงจึ่งขึงด้านท้ายด้วยลูกพี่ เออ เอ้า มันเป็นแบบใดคันนั้น คันบ่ได้คันแดงๆ มันเป็นแนวใด เออ เอ้า ผมว่าลักษณะนี้ต้องมีบาดเจ็บสักคันละ ว่าคันใดกับคันหนึ่งละ แล้วว่า เพราะว่าดินมันติดปุ้งกี้เด้พี่น้อง มันเลยว่าใส่ห้าตัก ที่จริงมันก็ใส่สี่ตักเท่านั้นล่ะ ซุ่มไลออนกำลังสิเบื่อละหา ขอลงขึ้นมาเมื่อกี้นี้แล้วว่า เดี๋ยวขอลงไปอีกแล้วแล้วว่า ได้ไปเลยลูกพี่ เป็นหกล้อต้องถอดฝาท้ายหมดดิ ฝาท้ายใส่ไม่ได้ เพราะมันดินเป็นก้อน เดี๋ยวพอถอดนี่เปอร์เซ็นต์ยกล้อมีแท้ ถ้าจะให้ดีน่าจะใส่ราวข้างด้วยนะพี่นะ เดางักๆ ก็คุณ ไปลูกพี่ ฟังคันนี้กันพี่น้อง ดังดีแท้วะ ดังดีแท้ เสียงท่อแม่ บ่ได้แรงแต่ท่อเด้อ รถก็แรงอยู่ ไม่ได้เสียงดังแต่ท่อเลย เฮ็ดดีๆลูกพี่ แต่ซูมไลออนคือมันคือขี้หายแท้ข่อยรถคิวมาหาข่อยนี่แล้วจะว่าเด้ ข่อยก็แต่งให้ดีอยู่ มา คันใดจะเข้า ไอ้เขียวจะเข้าไหนเขียว เดี๋ยวแล้วว่าให้จังว่าให้โอกาสคันนี้ก่อนแล้วว่า เขาหาคุณปูกันเบิด แต่ว่าคุณปูตักดี นะ ก็แล้วคุณปูกับว่าช้าเด้อพี่น้องครับนี่ไม่ถือว่าช้าเด้ เสียงเครื่องก็จะประมาณนี้แหละ มันไม่ใช่คอมมันเร็วเพราะมัน อันนี้ มายืนท่านนี้ใครแน่ คนคุณปูบ่อืดใช่ข่อย มักความแรง ต้องรุ่นนี้6สูบ ตัวนั้นนั้นซูมไลออนน่ะน่าจะเป็นเครื่อง4สูบมั้งเนาะ แต่ไม่รู้เป็นเครื่องของอะไรมิตซูบ่ฮึเป็นของ โตโยต้าบ่ฮึยูซุบ่เครื่องบ่รู้พี่น้องบ่รู้สเปคซูม แต่ถ่ายมาก็เป็นคลิปนี้คลิปแรกที่เห็นในซูมไลออน แต่เบื้องรถแล้วก็น่าสิคล่องตัวดีดอกแต่ว่า คนขับก็สิบ่คล่องปานใด ว่าจะไปหาทีมงานไงร้อยสักครู่ เพราะว่าหน้างานตัวนี้ งาน400,000คิวมันว่า400,000คิวแต่ว่าแบ่งไปหลายหน่วย แบ่งออกไปเป็น 3-4 หน่วยพุ่นละ ก็สิถือผู้ละ บ่หลายคิวดอก บ่หลายก็สิมีหลักแสนอยู่นะว่าเนาะแต่ละทีมงานก็ได้ ว่าของแท้ของแท้ ของแท้ของแท้แล้วว่า คันขาวๆจะแรงนะพี่น้องสองขาวมี ว่าอะไรบี้เข้าไปแล้ว คือเขียวนี่ก็แรงคือกันแล้วว่า สิบล้อต้องเล่นน้ำไหม เล่นน้ำต้องเอาน้ำรถกระบะไปด้วยแล้วว่า บ่ซั่นเหนียว ถ้าไม่อยากแซะกระบะต้องเอาน้ำราด บ่รู้ว่าทีมงานนี่เพิ่นได้จักคิวนะ เพิ่งมาพ้อกันมื้อแรก แต่ผมมาโดนแล้วล่ะ หนองนี่ตั้งแต่เปิดหนองใหม่ๆ ตั้งแต่พู้น ตั้งแต่เฮ็ดทางลงที่แรกพู้น ตั้งแต่ทำทางลง ตั้งแต่ยังไม่ลงบ่อ งานกับอยู่เดี๋ยวนี้ไปได้ประมาณ 60% แล้วมั้งเนาะ ผมให้ 60% แต่บ่รู้ว่าวิศวกรหรือว่ากรมเจ้าท่าเพิ่นได้หลายไปได้แล้ว อันนี้เป็นงานชลประทานพี่น้อง อยู่นี่เพิ่นสิ 2 เดือนแล้วบ่ พอไปดูพี่ ยัง ระว่ายังบ่พอดอก มื้อนี้มันจะต้องหาไม้ลงมานำเด้อพี่เด้อ ไม้จิ้มแข้ว ไม้จิ้มฟัน เสียว่าแต่งวดก่อนเขาจะให้วิ่งข้างบนนี่ วิ่งข้างบนนี่ แต่ว่ามันลื่น วิ่งไม่ได้ ต้องเอาลงข้างล่างแล้วดึงลงข้างล่าง อยู่ข้างล่างก็เสมอคือเก่าแล้วแม่งก็เสมอได้เลย เสมอเดิมคือเก่าแล้ว มึนๆ ลื่นๆ จวดๆ ไป ไปเฮ็ดเฮียดักทางงูเด้อ โอ้ เออ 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 แรงอยู่ แม่หม่องเทดินอังติ รถหกล้อนี่จอดรอ รถแมคโครเลยตักไม่ทัน โกยบ่ทัน เออ โกยบ่ทันแล้ว รถตั้งเยอะตั้งแยะ ได้แมคโครได้รอ บ่ได้การนี่เนาะ เอามุมนี้บ้าง สบายแท้เลยพี่ ดูดบุหรี่รอเลยว่ะ ว่ารถหกล้อเลยบ่ทันเขาเด้แล้วว่ะ อะไรคันซุ่มไล่อ่อนเลย คันนี้เอาหนาลงมาเลยเว้ย แม่งเลยพี่ ตัวนี้ยังผู้เดียวเลยพี่ ไม่บ่มันเลยเนาะลูกพี่เนาะ ดูข้างรอบ ดูข้างรอบเทวันนี้ รอเท เดี๋ยวต้องพาขึ้นไปเบิ่งข้างบนแล้ว เดี๋ยวพาไปหาทีมงาน 10 ล้อกันพี่น้อง พี่น้องทุกคน ไปลูกพี่ ว่า แล่นยามบ่ทางพร้อมเด้เรา ต้องทำให้มันง่ายตัวเองนี่แหละว่าต้องรู้จักเอาทาง มาเด้อ มาเด้อแล้วว่า มาเด้อ มาเด้อแล้วว่า ถ่ายจะปวดแขนเลยนี่ แล่นเร็วๆ ในรถหกล้อ ทำเร็วๆ หน่อยไม่ได้บ่ลูกพี่ เฮ็ดแบบ เอาแบบงานเหมาแหม เฮ็ดแบบรายวันแหม เฮ็ดแบบงานเหมาแหม ตักมือแมคโครเฮ็ด ดึกใส่ ดึกใส่ เนี่ย ไป ไป จวด เบิดแฮงเลยติ ไป เอ้ย เจ้าสมอนี่มันเครื่อง 165 บ่ หรือว่าเครื่อง 110 มันคือบ่แรงเลย เนี่ย อ่ะ พ้อกันใหม่คลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อ คลิปนี้เอาส่ำนี้ก่อน เดี๋ยวขอไปหานี่ก่อน หามุมยืนใหม่ๆ ก่อน เดี๋ยวกลับขึ้นมาหาใหม่เด้อ เดี๋ยวพาไปหาทีมงาน 10 ล้อ หรือว่าแถมท้ายคันท่อดังจักคลิปด้วยก็ได้นี่ จักเที่ยวหนึ่งเนาะ คันนี้ลั่นจริงๆ นี่ คันนี้เนี่ย มักหม่องเสียงลั่นๆ นี่แหละ ลั่นก็เลยไปให้หนวกหูดอก อยู่กลางท่ง กลางบ่อ ก้นบ่อหุ่น นี่ถอดข้อท่อแล่นก็บ่ให้ว่า หกล้อเป็นหกเจ็ดคัน แต่ว่าสงสัยบ่เท บ่เท บ่เท บ่ทัน ว่าบ่มีฮอยดามก็มีเด้อพี่น้อง ฮอยดาม ฮอยบักใหญ่เด้ คุณปู่ โอ้ วางแฮงอยู่พี่ วางจนหัวยุบยุบไปเลย ดามแผลใหญ่ด้วย ตรงโคน ตรงไอ้ปลายกระบอกยกบูมเนี่ย อายุอานามบ่ธรรมดาก็ต้องมีแน่ธรรมดานะพี่น้อง ห้อยดามห้อยหยังเนาะ แต่ทำให้เหมือนกันเลยทั้งสองฝั่ง เออ เอาไปดูพี่ ยังแล้วว่า คันแถมท้ายต้องใส่หลายๆ แล้วว่า รู้จักอยู่ดอกว่าเจ้าแถมแล้วว่า ไป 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 เออ เออ เอ้ย อยู่จังพังลูกพี่เอ้ย ซอยแล้วแม่ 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 ไปบ่ได้แล้ว หันมาที่ก่อนว่า มา มา ไป เบ็ด ใส่ก็ใส่หลายโพดว่าเทถิ่มเครื่องนึง เทจักโกก็ได้ตัวละว่า เอาละพี่น้อง คลิปหน้าพ้อกันใหม่เด้อ คลิปนี้สวัสดีครับ